แจ้งเตือน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางครับ เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า กับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็น้องเอ้ยนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะนะครับ จะมีจังหวัดไหนบ้างท่านผู้ชม แล้วก็มีการพยากรณ์อากาศจะเป็นอย่างไร เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผม มี ยี่สิบเก้า จังหวัดด้วยกันท่านผู้ชม มีภาคเหนือด้วย ภาคกลาง ภาคใต้นะครับผม จังหวัดต่อไปนี้ท่านผู้ชม ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ เชียงราย ตากนะครับผม เพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกก็มีปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับภาคใต้ก็จะมีจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไร ก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับผม ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับ พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทานะครับผม ฝนตกไหมวันนี้ ฝนตกไหมคะ ฝน ไม่ตกนะคะซึ่งผมจากลำพูนนะครับผมฝนไม่ตกท่านผู้ชมแต่มืดๆนะครับผมนี่ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านผมนะครับบ้านเมืองลึกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับท้องฟ้าก็มืดๆท่านผู้ชมอาจจะมีฝนบ้างนะครับผมก็ขอให้มันตกด้วยนะครับเพราะว่ามันร้อนเหลือเกินท่านผู้ชมแต่จังหวัดลำปางเหมือนจะมีฝนอยู่นะที่ลำปางนะครับผม ฝั่งโน้นไปเชียงใหม่ท่านผู้ชมทิศเหนือไปเชียงใหม่ที่บ้านผมอยู่นะก็มืดๆเหมือนกันนะครับผม ฝั่งนั้นเป็นดอยอินทนนท์ท่านผู้ชมนี่ โอเคครับโอเคท่านผู้ชมอย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็น้องเอื้อยนะคะน้องอะไรนะคะชื่อน้องอะไรนะคะ ชื่อน้อง ชื่อน้องเอื้อยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะเออเก่งจังเลยครับผมสวัสดีครับ